อันเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยนอกจาก ลูกระเบิดของ หุ้นกู้เอกชนเนี่ยหนี้ต่างๆนะครับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
หนี้ อืม
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามเช่นกัน
อืม
คือภาพเนี่ยมันจะคล้ายๆการผสมกันระหว่าง Tech Bubble กับ ช่วง 2008-2009 นะครับคือปีนี้ตลาดมันก็เป็นลักษณะไฮบริดมากกว่านะวิกฤตมันจะไม่ได้เกิดซ้ำที่เดิมเพียงแต่ว่าองค์ประกอบมันจะมีการแตกแขนงออกมาใหม่ๆนะครับคือถ้าดูตอนนี้นะครับพี่นาวเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์สหรัฐเนี่ยนะครับ ตามที่อันให้ดูในสไลด์เนี่ยนะครับสิ่งที่อันเริ่มกังวลนะพี่นาวว่า
ค่ะ
ยอดที่มันยังแข็งแกร่งอยู่เนี่ย ภาพในระยะถัดไปมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ index ความสามารถในการซื้อบ้าน ของประชาชนสหรัฐ นะครับปัจจุบันเนี่ยลงต่ำกว่า100จุดแล้วครับพี่นาว
ค่ะ
ซึ่งเราไม่เห็นระดับนี้ตั้งแต่ปีนู่นเลยฮะย้อนหลังไปตั้งแต่1990ขึ้นไปเลย
อืม
นะครับคำว่าต่ำกว่า100จุดหมายความว่าอะไรคือรายได้ของคนเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุปโภคบริโภคผ่อนรถต่างๆนะครับตอนนี้ก็มี student loan เข้ามาอีกนะครับหักดอกเบี้ยที่สูงเนี่ย คนมีเงินเพียงพอที่จะไปผ่อนบ้านหรือเปล่า นะครับซึ่งระดับที่ต่ำกว่า100จุดเนี่ย ก็คือคนไม่ affordable นะฮะที่จะซื้อบ้าน คือแค่ผ่อนบ้านเดิมเนี่ยก็หนักหน่วงเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นบ้านใหม่จะซื้อเนี่ย จะลดลงเพราะฉะนั้นตัวเลขบ้านในปีหน้าสหรัฐเนี่ยอันคิดว่าจะแย่ลงในทิศทางเดียวกัน นะครับนอกจากนั้นนะครับนอกจาก
อืม
demand การซื้อเพื่ออยู่อาศัยที่มันจะ soft ลงเพราะว่าคนอาจจะ ซื้อไม่ไหวละดอกเบี้ยมันสูงนะฮะตอนนี้ดอกเบี้ยบ้าน10 30 ปีสหรัฐก็เกือบ 8%อีกอันนึงที่เราอาจจะต้องติดตามคือ demand ของการซื้อบ้านที่เป็นลักษณะ investment เนี่ยณปัจจุบันมันก็ถูกพันธบัตรสหรัฐดูดออกไปครับพี่เนา นะครับเส้นสีฟ้าด้านบนเนี่ยคือผลตอบแทนสำหรับคนที่ซื้อบ้านปล่อยเช่าและคาดหวัง capital gain ในการขายออก นะครับจะเห็นได้ว่ามันก็ยังให้
ค่ะ
return ที่ดีนะ 5% นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะมันไม่มีคู่เทียบ เนี่ยมันให้แค่
อืม
2-3% ถูกไหมฮะเราก็ยังซื้อบ้านซื้อคอนโดปล่อยเช่าแล้วก็มี
ค่ะ
capital gain แต่ณตอนนี้พันธบัตรสหรัฐมันขึ้นมา 4% กว่าแล้ว นะครับมันเท่ากับ return ของกลุ่มคนที่เป็น investment ใน property ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันเห็นเนี่ยคือปีหน้านอกจากการซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยที่มันจะ drop ลงตามสภาพเศรษฐกิจแล้วการซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพื่อการลงทุนมันก็มีแนวโน้มจะ drop ลง
อืม
นะครับซึ่งภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นภาคใหญ่ของสหรัฐ นะครับConsumer นะฮะเป็นภาคอันดับหนึ่งอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เป็นอันดับ2รองลงมาคือถ้าอสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวลงเนี่ยผลกระทบมันไม่ได้เกิดแค่ภาคอสังหาริมทรัพย์เพราะมันจะเกิดกับภาคจ้างงานถูกไหมภาคจ้างงานถ้าคนตกงานก็บริโภคน้อยลงพวกขายวัสดุก่อสร้างต่างๆ ก็กระทบ ธนาคารก็กระทบเพราะว่าปล่อยสินเชื่อได้ลดลงเพราะฉะนั้นตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ย จึงเป็นอะไรที่ต้องติดตามในปีหน้านะครับและถ้าดูปัจจุบันเนี่ยยอดขอสินเชื่อใหม่ ของการซื้อบ้านในสหรัฐก็ทำต่ำสุดในรอบ28ปีแล้วครับพี่เนา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วอันก็ไปตามดูเครื่องมือครับพี่เนาว่าถ้าเราไปมองธนาคารกลางสหรัฐที่เป็น รายสาขาเนี่ยเขามองยังไงก็มีอีกสัก 2-3 ตัวเลขที่อันอยากจะมาแชร์ให้นักลงทุนเห็นภาพมากขึ้นว่าการ rebound รอบนี้มันไม่ใช่การ rebound เข้าสู่ขาขึ้นนะ มันเป็นการ rebound เพื่อที่จะเข้าสู่ขาลงในระยะถัดไป นะครับอันนี้คือ
ค่ะ
การคาดการณ์ของเฟดสาขานิวยอร์กนะครับพี่เนาซึ่งต้องถามว่าแม่นไหมต้องบอกว่าค่อนข้างแม่น นะครับคือดัชนีดังกล่าวเนี่ยณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ56 จุดครับพี่เนาเป็นระดับสูงสุดนะมันทำสูงสุดในเดือนเมษในรอบ40
ค่ะ
ปีดัชนีนี้ดูยังไงดัชนีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่เกิน40 จุดขึ้นไปเยอะๆเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่จะเกิด recession ตามมาเป็นลักษณะ hard landing ด้วยนะฮะไม่ใช่ soft landing ที่เฟดยังคงใช้เป็น base case ในการประเมินอยู่ นะครับ
อืม
คำว่า hard landing ของเขาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นใน12 เดือนข้างหน้า
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าดูการที่ indicator ดังกล่าวมันฉลับขึ้นไปในทรงสูงเนี่ยเขามีการคาดการณ์ที่ค่อนข้างชัดครับพี่นาวว่า เขาคาดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ hard landing ก่อนเดือนพฤษภาคม 2024
อืม
นะครับเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเป็นตัวเลขที่เราต้องติดตามนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของ ฟองสบู่ครับพี่นาวว่าทำไมอันถึงไปเทียบหลายๆเรื่องเนาะกับช่วงของวิกฤต .com ไม่ว่าจะเป็น earning yield gap ที่ติดลบ นะถ้าไปดูองค์ประกอบของดัชนี S&P 500 ในตอนนี้เนี่ยนะครับ การประเมินของ Morgan Stanley เนี่ยเขามีการทำตัวเลขครับพี่นาวว่าโดยปกติเนี่ยหุ้น10 อันดับใหญ่สุดของดัชนี S&P 500 เนี่ยมันควรจะมี market cap รวมกันเนี่ยไม่เกิน 20% นะครับถ้าตลาดไม่ได้เข้าสู่วิกฤตที่เป็น bubble นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนะครับตัวดัชนีของหุ้น10ตัวแรกใน S&P 500 เนี่ย Market Cap 32%
อือฮึ
นะครับและเทียบกับช่วงของวิกฤต .com เนี่ยไอ้10ตัวแรกเนี่ยมันแค่ 25% นะครับพี่เนา ซึ่งจริงๆไม่ควรจะเกิน 20% นะครับแต่ถ้าเป็นเราไปดูตัว
อืม
Seven Wonder เนี่ย เฉพาะ Seven Wonder อย่างเดียว7ตัวเนี่ยก็ 29% แล้วครับพี่เนา
อืม
ดังนั้นเนี่ยอันเลยคิดว่าด้วยกลยุทธ์ตรงนี้ที่อันมองเนี่ย น่าจะเป็นโอกาสที่เราจะหาจังหวะ short ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ น่าจะ
อืม
เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับ
อืม ล่าสุดที่ออกมา Apple นี่ก็น่าจะเป็นตัวทดสอบด้วยไหมคะคุณอั้น ตัวผลประกอบ
ใช่ครับ
Apple
ใช่นะครับ Apple แม้ว่างบจะออกมาดีนะครับแต่ว่าเขาเริ่ม guidance แล้วว่าแนวโน้มยอดขายในระยะถัดไปเริ่มที่จะชะลอตัวลงแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ เอาละค่ะทีนี้คุณอั้นถามนิดนึงค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่านักลงทุนเนี่ยเข้าไปซื้อรอบนี้เยอะมากแต่ว่าถ้าเราเข้าไปดูย้อนหลังเนี่ยคุณอั้นปีนี้ทั้งปีเนี่ย2566เนี่ยปรากฏว่าที่เป็นรายย่อยเนี่ยเป็นผู้ที่ซื้อสุทธินะคุณอั้น
ครับ
ประมาณแสนกว่าล้านบาทแล้วก็ สถาบันเนี่ย 67,000 กว่าล้านบาทต่างประเทศนี่ขายสุทธิ 170,000 กว่าล้านบาทแล้วก็อันนั้นก็ไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่ละมันกลายเป็นว่าสิ่งที่นักลงทุนรายย่อยเนี่ยโฮเอาไว้เนี่ยทั้งปีนี้เนี่ยการที่เขาเข้าไปซื้อเนี่ย คือ เขาคิดถูกหรือเขาคิดผิดคะคุณอั้นหรือว่าจะทำยังไงดีสำหรับคนที่แบบว่าพูดง่ายๆคือยังติดหุ้นอยู่อ่ะอันนี้อาจจะแบบว่าตอกย้ำจิตใจของหลายคนนะคะ
ครับ
รอบนี้ถ้า rebound มาคุณอั้นคือบอกว่าให้ขายออก 1,500 ทยอยขาย 1,490 ทยอยขาย 1,460 20 นี่คือทยอยขายเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันคิดว่าตลาดหุ้นช่วงนี้มันก็เป็นจังหวะที่ดีที่ bond yield สหรัฐเขามีการ cool down ลงมาบ้างเนอะมันให้เราได้
อืม
ฟื้นตัวหายใจหายคอมาบ้างนะครับแต่ด้วยภาพเศรษฐกิจต่างๆที่อันมองเนี่ยอันคิดว่ามันไม่ใช่ตลาดเข้าสู่ขาขึ้นดังนั้นนักทุนรายย่อยปีนี้ที่อาจจะรับหุ้นไปเต็มที่เนอะนะครับอันคิดว่าต้องเปลี่ยนมุมมองละ
ค่ะ อืม
เพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะเห็นว่าเราโฮหุ้นไว้เฉยๆสุดท้ายมันก็กลับมาสุดท้ายมันก็กลับมา แต่ว่าปัจจัยเนี่ยมันต่างละตอนนั้นดอกเบี้ยมันต่ำตอนนี้ดอกเบี้ยมันสูงเพราะฉะนั้นการกลยุทธ์ของนักทุนรายย่อยที่ติดหุ้นเนี่ย
ค่ะ
อันคิดว่าต้องหาจังหวะ short against port เป็นรอบๆครับพี่เนา
อืม
คือ rebound ขึ้นมา 1,450 หรือสูงกว่าอาจจะ short against port แล้วรอซื้อคืนนะครับหรือถ้าใครมีหุ้นในสัดส่วนที่มากเกินไป เช่นฉันถือหุ้นโอ้โห 8-90% ของพอร์ตลงทุนเนี่ยเราต้องปรับ mindset ละ ว่าต่อจากเนี้ยเราจะไม่ถือเกิน 50% นะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราอาจจะไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆเพื่อหา การออกดอกออกผลกลับเข้ามาเนอะเช่นพันธบัตร ต่างๆเนอะเพราะว่าพอ bond yield ลงมาลงทั่วโลกเราก็จะได้ทั้ง yield แล้วก็ได้ตัว capital gain กลับเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าการปรับฐานเสร็จเนี่ยพอปรับฐานเสร็จเนี่ยนอกจากเราจะทำให้พอร์ตเราสมดุลมากขึ้นคือสัดส่วนหุ้นไม่ควรจะเยอะเกิน 40-50% แล้วเราต้องรอฮะพี่เนา เรารอ ให้ อดใจรอให้ยาวเพียงพอเพื่อที่จะรอซื้อรอบใหม่ในปีหน้า นะครับอาจจะต้องไปซื้อยาแก้คันมาทาไม้ทามือนิดนึง
อืม <chuckles> หรือไม่ก็เอามือซุกกระเป๋าไว้ก่อน
นะฮะ ใช่คือเราอย่ามองว่ามันขึ้นไปรอบนี้แล้วมันยอดนิดนึงเราจะเอาคืนเราได้ส่วนต่างแค่นิดเดียวเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่คุ้ม
<chuckles>
กับ downside ที่มันอาจจะปรับตัวลงไป
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
อันเลยทำอีกกราฟหนึ่งฮะคิดว่ากราฟนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆท่านก็คือ เรื่องของ ดอกเบี้ยเนอะคือเวลาเราพูด earning yield gap เนี่ยบางที
ค่ะ
นักลงทุนรายย่อยก็อาจจะเห็นภาพนะว่ามันแพงแต่ถามว่าหุ้นมันควรจะต้องลงไหม ถ้า bond yield สหรัฐหรือว่า bond yield ไทยมันเพิ่มขึ้นนะครับกราฟสีส้มนะครับคือ bond yield นะครับแต่อันทำกลับหัวนะฮะยิ่งลงมา ยิ่งลงเนี่ย bond yield คือยิ่งสูง นะครับทำกลับหัวให้คนเข้าใจง่ายนะครับก็จะเห็นได้ชัดครับว่าถ้าเป็นตัวของตลาดหุ้นไทยละกันอันนี้ใกล้ตัวจับต้องได้ง่ายนะครับตัว bond yield ไทยเนี่ยมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเนอะจาก 1% มา 3% ตอนนี้อยู่ที่ 3.2% นะครับตลาดหุ้นไทยตอนนี้เทรด PE 16 เท่า ถ้าเราไปดูช่วงที่ bond yield ไทยอยู่แถวๆนี้นะฮะพี่นาว 3.2 ถึง 4% ซึ่งมันเกิดขึ้นในปีช่วงปี
ค่ะ
2009 ถึง 2013 ตลาดหุ้นไทยเทรด PE 11 ถึง 15 เท่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเรา ปลดตัวของ ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยที่เราคุ้นชินเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าการที่ bond yield เพิ่มขึ้นเนี่ยตลาดหุ้นมันควรจะมี valuation ที่ต่ำลงอยู่แล้ว นะครับในอดีตก็คือซื้อขายได้ประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับส่วน
ค่ะ
S&P 500 นะครับถ้า bond yield สัก 4.5 ถึง 5% เนี่ยตอนนั้นเขาเทรด PE ที่ประมาณ 14-16 เท่า ตอนนี้อยู่ 20 เท่า
อืม
นะฮะส่วน NASDAQ นะครับ ช่วงที่ bond yield 4.5 ถึง 5% เนี่ยนะครับเขาเทรดค่อนข้างสวิงมากด้วยธรรมชาติของ
ค่ะ
NASDAQ นะครับเขาเทรด PE 24 ถึง 34 เท่าพี่นาวช่วงกว้างถึง 10 10x เลย 10 นะครับแต่ถ้าดูปัจจุบันเนี่ย31 เท่ามันก็สะท้อนให้เห็นว่ามันซื้อขายค่อนข้างอยู่ใน upper bound ของข้างบนแล้วนะครับแล้วถ้ามันเกิดการ derate ลงมาเหลือ 24 เท่าล่ะ นะครับ downside จะค่อนข้างเยอะทีเดียว
อืม
นะครับก็อันนี้อันว่าภาพนี้ก็อาจจะทำให้คนเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆนะเมื่อบอนด์ยิวขึ้นตลาดหุ้นมันจะมีราคาที่ถูกลงครับ
ค่ะ อืมค่ะแต่ตอนนี้ตลาดหุ้นไทยนี่คือเราต้องเตรียมทำใจไหมคะว่าถ้าคุณอั้นประเมินแบบนี้เนี่ยปีหน้า เราก็อย่าคาดหวังว่าเราจะต้องเทรดในระดับ PE ที่มันสูงขึ้นหรือที่มันแพงขึ้นใช่ไหมคุณอั้น คุณอั้นมองไงคะ
ใช่ครับอันคิดว่านอกจากเรื่องของ พันธบัตรที่จะมาดึงเม็ดเงินออกจากตลาดหุ้นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ช่วงเนี้ย มันเอ๊ะขึ้นมานะคุณเวลามันมีอะไรเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมาเนี่ยอันก็จะไปหาข้อมูลทางสถิติว่ามันควรจะเป็นยังไงสิ่งที่ปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงของตลาดหุ้นไทยคือ
ค่ะ
เราควรจะยังเทรดแพงกว่าคนอื่นหรือเปล่าครับพี่เนา เมื่อเทียบกับเอเชียแปซิฟิกโดยรวมเพราะอย่างเมื่อสักครู่ที่พี่เนาถามอันเนี่ยว่าแล้วตอนนี้จีนก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะญี่ปุ่นนี่ก็สู้ไม่ถอยนะฉันต้องการหลุดพ้นจากภาวะเงินฝืดให้ได้แต่ถามว่าของไทยเราเนี่ยโครงสร้างผู้สูงอายุก็มากขึ้นถูกไหมฮะการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆก็อาจจะทำได้ไม่มากนักเพราะมีความเสี่ยงเรื่องปัญหาหนี้ครัวเรือนปัญหาของหนี้สินของภาครัฐนะครับ
อืม
New S Curve ใหม่ๆเราก็อาจจะมีบ้างในบางจุดเช่น
ค่ะ
EV Car
อืม
แต่ว่ามันไม่สามารถหล่อเลี้ยง อุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมในประเทศได้นะครับแล้วปีหน้าถ้าดอกเบี้ยสูง ภาคอสังหาริมทรัพย์ของไทยจะรับมือได้ไหวหรือเปล่า นะครับดังนั้นอันก็เลยไปจับ
อืม
ตัวของวอลุ่มการซื้อขายครับพี่นาวซึ่งอันเนี้ยอันเชื่อว่านักลงทุนอาจจะต้องลองพิจารณาดูเนาะตามข้อมูลที่อันจะนำเสนอนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันควรจะซื้อขายได้ยังไงต่อนะครับคือถ้าไปดูมูลค่าการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยนะครับพี่นาวคือช่วงนี้เรารู้สึกอยู่แล้วว่าวอลุ่มการซื้อขายมันเบาบางลงมากนะครับอันนี้คือวอลุ่มเฉลี่ยต่อวันนะครับก็นับไปถึงสัก5ปีย้อนหลังแล้วกันจาก
ค่ะ
50,000 กว่าอันนี้ขึ้นไปช่วงโควิดอันนี้ 8-9 หมื่นอันนี้ทุกคนเฮฮามากทั่วโลกเพราะปาร์ตี้มันเพิ่งเริ่มแต่ตอนนี้นะครับถ้าดูเฉลี่ยปีนี้มันอยู่ที่ 52,000 มันใกล้ๆกับปี 2019 นะส่วนรายเดือนเนี่ยก็เตี้ยลงเรื่อยๆเนาะแต่ละวันเตี้ยลงเตี้ยลงนะครับอันนี้อันคิดว่าสิ่งที่มันสะกิดใจอันเนี่ยก็คือ
อืม
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเท่าที่เราสัมผัสเนาะจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาจะมองเสมอว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่เทรดพรีเมียมจากคนอื่นนะครับเช่นเทรดสูงกว่าฟิลิปปินส์เทรดสูงกว่าอินโดนีเซีย สำหรับประเทศในกลุ่มทิปด้วยกันนะครับรวมทั้งเทรดสูงกว่าประเทศในเอเชียเหนือเนอะฮ่องกงจีนมาเลเซียสิงคโปร์เพราะว่าเรามีเสน่ห์ที่สภาพคล่องมันสูง คำว่าสภาพคล่องมันสูงเนี่ยหมายความว่าตลาดหุ้นในแง่ของการทำtransaction ต่างๆนะครับมันก็ต่ำลงเพราะว่าสามารถซื้อด้วยปริมาณที่มากได้เวลาขายก็สามารถขายปริมาณที่มากได้เวลาออกเขา bid offer มันเยอะ แต่ณปัจจุบันเนี่ย volume การซื้อขายต่อวันเนี่ยมาวันลงมาเหลือ 30,000 กว่าวันที่ดีๆหน่อยก็ 40,000 กว่าใช่ไหมครับ อันก็เลยไปอันนี้คือรายเดือนนะครับอันเลยไปลองทำดูไตรมาสว่ารายไตรมาสมันเป็นยังไงเพื่อที่จะจับ จับทิศทางเทียบกับประเทศในภูมิภาคนะครับอันขอเทียบกับปี 2018 ละกันเพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ก่อนที่จะเกิดโควิด นะครับแล้วก็เฟดเนี่ยอยู่ในช่วงของการลดขนาด balance sheet และเศรษฐกิจมันก็เริ่มที่จะไปไม่ไหว นะครับช่วงปี
อืม
2018 เนี่ยอันนี้เป็นรายไตรมาสเนี่ยถ้าเราไปดูไตรมาส 1 ปี 2018 เนี่ย volume การซื้อขายต่อวันอยู่ที่ประมาณ 69,000 นะครับช่วงโควิดเนี่ยขึ้นไป peak 93,000 ตอนนี้เราอยู่ที่สักประมาณ 49,000 ในไตรมาส 3 ล่าสุด นะครับคือโดยรวมเรารู้สึกแหละว่าตลาดมันไม่ดีเศรษฐกิจมันไม่ดี volume ลดลงมันแปลกไหมถ้าเราดูแค่ไทยเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แปลกครับพี่เนาแต่ถามว่า Smart Money เนี่ยเขามองยังไงนะครับ
ค่ะ
อันเลยลองทำอย่างนี้ครับพี่เนาเอาประเทศทั้งหมดใน MSCI Asia Pacific นะฮะไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ย อันก็อยากรู้ว่าเอ๊ะที่ไทยเรามันเหี่ยวแห้งช่วงเนี้ยมันเป็นยังไงเทียบกับคนอื่น
ค่ะ
นะครับเวลาดูตารางนี้ให้ดูบนสุดฮะอันนี้อันทำเป็นปีฐานก็คือไตรมาส
อืม
1 2018เนี่ยเป็นไตรมาสฐานคือเริ่มจาก100นะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยไตรมาส 3 ล่าสุดเนี่ยของไทยเราเนี่ยซื้อขายลดลงจากไตรมาส 1 2018อุ้ยหายไปประมาณเกือบ 30% ถูกไหมครับประเทศอื่นๆก็ลดลงในทิศทางเดียวกันแต่สิ่งที่มันสะกิดใจเนี่ย
อืมค่ะ
มันกลายเป็นว่าตลาดหุ้นที่มันกำลังจะเข้าสู่ขาลงเนี่ยแต่วอลุ่มบางประเทศมันเพิ่มขึ้นนะฮะพี่เนา
ค่ะ
เห็นไหมฮะว่าจีนตอนนี้มันเริ่มกลับมามากกว่าไตรมาส 1 ปี 2018 ละ นะครับ
อืม
อินโดนะครับเกาหลีใต้อินเดีย นะครับคือทุกคนเนี่ยลดลงจากช่วงโควิดหมดนะช่วงโควิดที่พีคคือไตรมาส
อืม ค่ะ
1 2021 นะครับตารางนี้สรุปให้เห็นง่ายๆคือทุกคนเนี่ยลดลงจากช่วง พีคของโควิดหมด มีเพียงญี่ปุ่นที่วอลุ่มการซื้อขายมาสูงกว่าช่วงพีคของโควิดนะ
ใช่ค่ะ
นะครับนะอันนี้คือสะท้อนว่า
อืม
สิ่งที่ญี่ปุ่นทำเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศชอบเงินเลยไหลเข้าไป แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับตลาดหุ้นไทยคือถ้าเทียบกับไตรมาส
อืม
1 ปี 2018
ค่ะ
ที่มันไม่มีโควิดที่มันเป็นช่วงของเศรษฐกิจชะลอตัวช่วงของการเกิดการนำ QT ตอนนี้วอลุ่มเราต่ำกว่าช่วงนั้น 28% นะพี่เนา
อืม
และเขาไม่ได้ลดลงในทิศทางเดียวกับประเทศอื่นๆนะนั่นหมายความว่าตอนนี้สิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องต้องมาพิจารณาแล้วคือไอ้วอลุ่มเราที่มันแฟบเนี่ยถ้าเรามองแค่ประเทศเรา เราอาจจะคิดว่ามันแฟบตามทั่วโลกแต่ถ้าดูตัวเลขโดยรวมมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับพี่เนา นะครับเพราะอย่างจีนเนี่ยวอลุ่มเพิ่มขึ้นนะครับเทียบกับไตรมาส 1 2018เนี่ยไตรมาส 3 ปีนี้ขึ้นมา 15% ละ แสดงว่าสิ่งที่รัฐบาลจีนประกาศเอ๊ะมันอาจจะเป็นสะกิดสายตานักลงทุนต่างประเทศนะ
อืม
ว่า ว่ามัน bottom แล้วหรือเปล่าหรือว่า downside มันน้อยอินโดนีเซียเขาก็มีความโดดเด่นเรื่องของการเป็นประเทศที่มีแร่มากถูกไหมฮะเราจะโตจาก
อืม ค่ะ
EV car อินโดนีเซียได้ประโยชน์ นะฮะญี่ปุ่นนี่ไม่ต้องอธิบายเยอะทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะว่านโยบายนี่สุดโต่งมาก
ค่ะ
ใช่ไหมครับเกาหลีใต้อันนี้กำลังจะเป็นตัวแทนใหม่หรือเปล่าสำหรับธุรกิจใหม่ๆที่เป็นเรื่อง
ค่ะ
tech เพราะว่ามันเกิดการกีดกันทางการค้ากันระหว่างจีนกับสหรัฐ ใช่ไหมครับส่วนอินเดียเนี่ยนี่ต้องบอกว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงครับพี่เนาเพราะว่าวอลุ่มการซื้อขายเนี่ยก็ลดลงจากช่วงโควิดไม่เยอะ
อืม
และเพิ่มขึ้นตอนนี้1เท่าตัวละเทียบกับไตรมาส1 2018เพราะอินเดียตอนนี้เป็นประเทศที่มีความเซ็กซี่มาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประชากรเติบโตเรื่องของการที่พันธบัตรอินเดียนะฮะพันธบัตรรัฐบาลถูกเพิ่มเข้าสู่ bond index ของหลายๆสำนัก ใช่ไหมครับเรื่องของการที่คนมองว่าจากเดิมเคยผลิตในจีนมีความเสี่ยงเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศย้ายมาอินเดีย นะฮะภาคบริโภคกำลังจะเติบโตดังนั้นเนี่ยพอเรามาดูวอลุ่มการซื้อขายจริงๆเนี่ยเรากลับเห็นนะพี่นาวว่าไทยเราเนี่ยถ้าเราไม่รีบช่วยกันเนี่ย เราอาจจะเกิดการ de-rating ครับพี่นาว การเกิด de-rating ก็คือหมายความว่า
อืม
มันจะเป็นอีกหรือที่ไทยเราจะต้องซื้อขายด้วย forward PE 15-16 เท่า ซึ่งมันเป็นกับดักที่นักลงทุนเนี่ยยังคงติดอยู่
ค่ะ
ว่าพอลงมาต่ำกว่า PE 15 เท่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย10 ปีเนี่ยอุ๊ยอันนั้นฉันต้องซื้อละฉันต้องเทหมดหน้าตักเพราะว่ามันถูกแล้วแต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ย ประเทศเราอาจจะซื้อขายโดยมีความเสี่ยงที่จะถูกลงหรือเปล่า นะฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราเทรดที่ PE ประมาณ13เท่าปีหน้านะครับถ้าเทียบกับMSCI
ค่ะ
Asia ไม่รวมญี่ปุ่นเนี่ยเขาอยู่แค่ประมาณเกือบๆ12เท่าเหมือนกับพี่เนา
ค่ะพูดง่ายๆคือเราไม่มี
นะ
story เหมือนคนอื่นเขา
ใช่เราไม่มี story เหมือนคนอื่นเขาและ
ใช่ไหม
story ที่เคยเป็นตัวชูโรงคือตลาดหุ้นไทยคึกคักมากรายย่อยซื้อขายเก่ง ทำให้ PE เราสูงกว่าสิงคโปร์สูงกว่าประเทศอื่นๆในทิปแต่ตอนนี้ ถ้า volume มันตกล่ะ ต่างชาติเขามองเข้ามานะฮะในตะกร้าใบนี้ ถ้าเขามองว่าไทย PE จะลดลง ช่วงของการฟื้นตัวระยะถัดไปเนี่ยเขาก็อาจจะอยากจ่ายที่ต่ำลงหรือเปล่า
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คิดว่าเราจะต้องช่วยกันนะพี่นาเพราะว่า นโยบายภาครัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเนี่ยดึง FDI ดึงเงินเข้ามาถูกไหมฮะ ดึงเงินต่างประเทศเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นแต่อันว่าถ้าตลาดนักลงทุนต่างชาติมองภาพนี้เขาก็อาจจะยังไม่ลงทุนไทยนะจนกว่าจะถึงระดับที่ถูกเพียงพอเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำกันได้เนี่ยอันคิดว่าเราต้องกระตุ้น
ค่ะ
demand ของนักลงทุนในประเทศให้สิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นเช่นการนำ LTF กลับมาควรจะพิจารณาไหมนะครับหรือ จากเดิมเนี่ยเราอาจจะเหมือนแคร์นักลงทุนต่างชาติเป็นหลักเนอะแต่ถ้าดูแบบนี้เนี่ยถ้าต่างชาติเขายังไม่รักเราเขาก็ไม่กลับมาอยู่ดีเพราะประเทศอื่นๆมันมีทางเลือก เราอาจจะมองว่านิติบุคคลไทยเราอาจจะมีการออก สิทธิประโยชน์อะไรไหมให้เอาเงินสภาพคล่องส่วนเกินเนี่ยมาลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะอันที่ว่ามันมีหลายมิติและจริงๆต้องบอกว่าเอกชนไทยเนี่ยเก่งแข็งแกร่งเงินสดเยอะเพียงแต่ว่าการสนับสนุนเนี่ย
ค่ะ
ปกติเราจะเหมือนไปชักชวนต่างชาติเป็นหลักนะฮะตอนนี้เราอาจจะต้องดูว่าเราต้องกระตุ้นในประเทศหรือเปล่า
ค่ะ คุณอั้นคะการเก็บภาษีคนที่ออกไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยในเป็นที่เป็น individual
ครับ
อันนี้ไม่ช่วยได้ไหมคะช่วยทำให้เงินเนี่ยกลับเข้ามาลงทุนได้ไหมคะ
อันคิดว่าช่วยได้ส่วนเดียวครับพี่นาวเพราะว่ามันก็จะเกิดพฤติกรรมว่าถ้าคนที่กลัว
ค่ะ
tax ตรงนี้เอากลับมาเนี่ยแต่ถ้าเขามองเรื่องของ valuation ที่ในตารางที่อันโชว์ให้ดูเนี่ยเขาก็อาจจะยังชอบในการซื้อกองทุนที่เป็น
อืม
FIF ต่างประเทศไงพี่นาว เพราะฉะนั้นเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยนักลงทุนในประเทศไทยเนี่ยก็เก่งเนอะ VI ต่างๆก็เกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมากแล้วเวลาเขาดูเขาไม่ได้มองแค่ไทยเพราะนักลงทุนสมัยเนี้ยที่เป็นnew generation เนี่ยเขามองหาโอกาสทั่วโลกเลยดังนั้นแม้ว่าเกณฑ์ดังกล่าวจะทำให้เงินมันอาจจะ
อืม
ออกไปหาผลตอบแทนข้างนอกลดลงนะแต่เขาอาจจะมาลงทุนผ่านกองทุนรวม
ค่ะ
แล้วเขาก็อาจจะโฟกัสที่ต่างประเทศมากขึ้น
อืม
นะครับเรื่องหนึ่งเลยที่อันเห็นชัดเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากคือพอเปลี่ยนจากตัวของ
อืม
LTF เป็น SSF เนี่ย พอมันมีทางเลือกในการลงทุนต่างประเทศเนี่ย ยอดที่เป็น SSF ต่างประเทศขายดีกว่าในประเทศเยอะ
อืม
นะครับ
ค่ะเพราะอย่างที่คุณอั้นบอกนะคะเนื่องจากว่าเรานี่คือกี่ปีมาแล้วเนี่ย10 ปีได้แล้วมั้งเราก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะคุณอั้น <chuckles> มีก็อาจจะแบบเที่ยวทั่วไทยมีแจกอะไรที่มันเป็นเบี้ยหัวแตกเขาทำในช่วงโควิดนะคะรัฐบาลที่แล้วแต่ว่าอาจเป็นเบี้ยหัวแตกนิดนึงอ่ะมันไม่มีแบบว่าโอ้โหขนาดแบบเป็นแสนล้านอะไรอย่างเงี้ยมันอะไรก็อาจจะไม่ค่อยมี
ใช่ครับ
story อะไรที่จะจูงใจให้คนเข้ามาลงทุนนะคุณอั้น
ใช่ครับพี่หนาวแล้วอันว่าตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วมันเป็น new normal ไปทั่วโลกแล้วคือนักลงทุนรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากเขาจะลงทุนในหุ้นเนอะ เขาไม่จำเป็นต้องลงทุนหุ้นประเทศตัวเองเขามองต่างประเทศเขามองเป็นชิ้นๆเป็นตัวๆแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็มีสินทรัพย์เกิดใหม่ต่างๆมาดึงเม็ดเงินออกจากตลาดหุ้นด้วยเช่นพวกของ
ค่ะ
Bitcoin นะครับพวกของ
ค่ะ
Digital Asset ทองคำนะฮะพันธบัตรตอนนี้ถ้าไปให้อันเลือกเนี่ยคนถามอันก็บอกว่าซื้อพันธบัตรเถอะคุณได้
ทองคำ
4-5% แล้วถ้าดอกเบี้ยลงทุนได้กำไรทำไมต้องมาเล่นท่ายากในตลาดหุ้น
ผันผวนด้วยเสี่ยงด้วย
วอลลุ่มมัน ผันผวนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าๆเนี่ยเราก็จะมีพวก ETF ของหลายๆสถาบันเนอะที่เขาลงทุน Bitcoin โดยตรงเนี่ย
อ๋อ
นะครับอันคิดว่าตรงนี้มันทำให้
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยมันอาจจะเป็น new normal ก็ได้นะพี่เหนา
หรือหมดเสน่ห์ พูดหรือหมดเสน่ห์ท่านตอนนั้นหมดเสน่ห์ไป
หรือหมดเสน่ห์ ใช่คืออันว่ามันอาจจะเปลี่ยน pattern ฮะว่าลงทุนในตลาดหุ้นจากเดิมคนคาดหวัง upside เนอะอาจจะต้องปรับ mindset แล้วว่าฉันอาจจะคาดหวัง return ไม่เกิน 10%แต่ฉันได้ dividend yield ที่ดีเพราะว่าตอนนี้ยังไงก็ตามตลาดหุ้นไทยยังมีเสน่ห์เรื่อง
อืม
dividend yield ที่ประมาณ
ใช่ค่ะ
4% ซึ่งเป็น top 5 ของtop 3 ของเอเชียแปซิฟิกอยู่ดังนั้นอัน mindset การลงทุนเราต้องเปลี่ยนละสำหรับท่านที่ลงทุนมานานๆบางทีลงทุนมานานๆประสบการณ์ทำให้เราไม่เปลี่ยนแต่นักลงทุนรุ่นใหม่ที่จะเป็นเลือดใหม่เนี่ยเขาไม่ได้มองเหมือนเรา
อืม อืม ค่ะ
นะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ